อาเซียนพาราเกมครับทำพิธีเปิดกันไปเป็นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับที่ด้านหลังคนนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของการแข่งขันวันนี้ก็มีชิงชัยกันของสองชนิดกีฬาวีลแชร์บาสเกตบอลกับแบดมินตันนะครับซึ่งวีลแชร์บาสเกตบอลวันนี้ทีมไทยทำผลงานเยี่ยมนะครับเข้าชิงทั้งประเภททีมชายและหญิงในสามคูณสามนะครับแต่ว่าน่าเสียดายครับที่ทีมหญิงเนี่ยไปเจอกัมพูชาไม่รู้ว่าจะด้วยเสียงเชียร์หรือแรงกดดันนะครับทำให้เราแพ้เข้าไปอีกครั้งในรอบ sudden death นะครับด้วยคะแนน สิบเอ็ดต่อเก้า ย้อนรอย rematch เมื่อปีที่แล้วครับเราก็แพ้ให้เขา ในช่วง sudden death เช่นกันนะครับทำให้ทีมหญิงเนี่ยได้เหรียญเงินมาสองครั้งนะครับกับสามคูณสามแต่ว่าทีมชายเองก็ผลงานยอดเยี่ยมครับเอาชนะทุกทีมนะครับโดยในรอบชิงก็เอาชนะฟิลิปปินส์ไป สิบห้าต่อเจ็ด นะครับแบบสบายๆการันตีการคว้าเหรียญทองได้อีกครั้งนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทีมไทยได้เหรียญทองแรกนะครับจากวีลแชร์บาสเกตบอลสามคูณสามทีมชายส่วนอีกหนึ่งเหรียญทองนะครับมาจากกีฬาแบดมินตันนะครับก็ถือว่าผลงานเริ่มต้นวันแรกก็น่าพอใจนะครับกับทีมไทยได้มาสองเหรียญทองติดตามกันครับว่าวันต่อๆไปทีมไทยจะทำเหรียญทองเพิ่มได้มากขนาดไหนครับ